ค่ะมาดูการต้มไข่แบบให้สุกสวยกำลังพอดีนะคะ hard boiled egg นะคะ แล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยที่สำคัญนะคะ แล้วก็เอาไข่ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ น้ำในอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่เกลือ เพื่อที่จะได้ปอกง่ายๆนะคะ ค่ะ เราต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเดือดนะคะ สิบ ใช้เวลา ห้า นาทีนะคะ ปิดฝาปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็ใช้ผู้ช่วยนี่ ตั้งเวลาไว้ที่ สิบสอง นาทีนะคะ สิบสอง นาทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปนั่งดูทีวีนะก็พกไปด้วย ค่ะ ครบ สิบสอง นาทีแล้วนะคะ เราเตรียมเอาน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปก็ได้นะคะ เอามาช็อกน้ำเย็นนะคะ การช็อกน้ำเย็นเนี่ยทำให้ไข่มันหยุดคุกนะคะ นี่ค่ะ ก็ช็อกประมาณ สอง นาที เดี๋ยวเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเรามาปอกไข่ วิธีการปอกนี้ทำคลิปให้แล้วนะคะ โดยการเขย่านะคะ มันจะก็ปอกง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ ปอกง่ายนิดเดียว เดี๋ยวมาดูวิธีการสไลด์ อันนี้จำมาจากร้านข้าวแกงข้าวขาหมูเมืองไทยนะคะ เมื่อก่อนชอบกินข้าวขาหมูนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องล้างมีดเลยเนี่ย เราต้มไข่แบบนี้เวลาเราผ่านะคะ ไข่มันก็จะไม่ติดมีด ถ้ามันติดนี่แสดงว่าสุกเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้มอย่างนี้นะคะ เราประหยัดแก๊สไปได้ตั้ง สิบสอง นาที บางทีเราต้มลืมไปด้วยซ้ำนะคะ นานกว่า สิบสอง นาทีอีก ค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมนะคะ สวัสดีค่ะ